สวัสดีครับพบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง เอส วี League กับผลการแข่งขันวันนี้ครับซึ่งวอลเลย์บอลสาวไทยก็มีทั้งได้ลงแล้วก็ไม่ได้ลงผลการแข่งขันอาจจะไม่เป็นไปตามคาดหวังนะครับแต่ว่าโดยจริงๆแล้วยังก็ถือว่าทำผลงานได้ดีโดยเฉพาะสาวอารันมาเละยูฟ่าแล้วก็เพียวเนี่ยทำผลงานดีแต่ว่าช่วยไม่ไหวนะครับเพราะว่าระบบทีมหรืออะไรของอารันมาเละเป็นรองเยอะมากๆเลยทีเดียวสู้ไม่ไหวซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจริงๆแล้วดูเหมือนเกมรุกเนี่ยน่าจะดีขึ้นแต่ว่าจะปีนี้จะดีกว่าเดิมหรือเปล่ามันยากมากๆเพราะ Gunma เนี่ยเสริมทีมแบบว่ามาโหดเลยทีเดียว นัดนี้ทางอารันมาเละก็แย่งเซตจากทางฮิตาชิได้เช่นเดิมนะครับถือว่าทำได้เต็มที่แล้วก็ทำดีที่สุดแล้วแต่ว่าผลการแข่งขันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แล้วก็ในเซตที่แพ้เนี่ยก็ถือว่าแพ้เยอะอยู่ อารันมาเละก็แพ้ไปหนึ่งต่อสามครับสิบแปดต่อยี่สิบห้า สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสี่และยี่สิบต่อยี่สิบห้านะครับก็ยังสู้ไม่ไหวแต่ว่า ยังดูมีทรงดีนิดนึง ในในเซตที่สามเซตที่สี่นะครับส่วนเซตแรกเซตสองนี่กระจุยกระจายเลยทีเดียว อย่างที่เห็นนะครับว่ามันสู้กันยาก ให้ดูการทำแต้มแต่ละคนครับวันนี้ดนพรลงมาทำหน้าที่ได้ดีสิบหกจากสี่สิบสี่คิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รับเสิร์ฟนะครับมันเป็น บี หลัง ส่วนมาเอดะเล่นไม่ออกนะครับ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ สี่สิบสองจุดเก้า นะครับ หมายถึงว่าการรับนะครับ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ วากาอิซุมิวันนี้ก็เล่นไม่ออกนะครับก็เลยเอาดนพรลงมาเพราะตีได้สองจากสิบเอ็ดคิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่าตียังไงก็ไม่ได้ สังเกตว่าผู้เล่นของทางอารามาเละเนี่ย ก็มีพยายามเปลี่ยนหัวเสาคนนั้นคนนี้นะครับอ่าอย่างคนนี้โยชิมุระ เก้าจากสามสิบเอ็ดก็ได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รับเสิร์ฟสามสิบเอ็ดพอได้อยู่ แต่ว่าเพียววันนี้ดีนะครับถือว่าดีเลยตบไปสิบเอ็ดจากสามสิบสาม ถือว่าพยายามช่วยเต็มที่แล้วครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ช่วงเซตสามเนี่ยเพียวเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาสามสิบหกเลยนะครับ ก็เล่นทีมที่สู้ไม่ได้แล้วเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ นักกีฬาของทีมถ้าสักสามสิบกว่าๆเนี่ยเราก็รับเสิร์ฟครับยี่สิบแปดลูก รับเยี่ยมเก้ารับดีสี่ครับ คิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพียวก็คือได้ลงยาวๆแล้วเหมือนเป็นผู้เล่นที่เป็นรุ่นพี่แบบคอยช่วยกระตุ้นรุ่นน้องอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียว ส่วนวิมลรัตน์ก็ไม่แย่นะครับสามจากเจ็ดคิดเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีบล็อกหนึ่งลูกด้วย แล้วก็มีเสิร์ฟเอสไปสองลูกเป็นคนที่เสิร์ฟดีนะครับสำหรับทาง วิมลรัตน์อ้าวขอขออภัยครับไม่มีเอส เสิร์ฟเสียไปหนึ่งเสิร์ฟกดดันได้สอง ไม่มีเอสนะครับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนยูฟ่าวันนี้ก็กดดันได้ดีอยู่ เพียววันนี้ก็เสิร์ฟดีนะครับไม่เสีย อาเกโอเมดิกเอาชนะ พี เอฟ ยู บูแคทไปสามต่อหนึ่งครับ ยี่สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบสอง สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า วันนี้แนนไม่ได้ลงครับยังสงสัยอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเมื่อวานแนนถือว่าเล่นดีอาจจะมีปัญหาหรืออะไรหรืออาจจะหมุนเวียนผู้เล่นแต่ว่าอาเกโอปีนี้ก็ น่ากลัวเหมือนกัน พี เอฟ ยู ก็ยังสู้ไม่ได้ครับโยโกตะลงมาวันนี้ทำดีนะครับสิบหกจากยี่สิบสามลงมาแทนแนนนี่แหละ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย โอซุนุมะไม่ดีสักเท่าไหร่ วอลเดสก็ตบได้ดีนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง อูเอมุระก็ หกสิบห้าจุดสองสอง สิบหกจุดสาม อ่า สิบหกจากสามสิบเอ็ดนะครับวอลเดส อ่าอูเอมุระก็ สิบห้าจากยี่สิบสามแหมเปอร์เซ็นต์ก็ดูดีกันหมดเลยแต่ว่าแพ้นะครับ อืมงงเลย อ่า เพราะถ้าเอาตามนี้เลยก็แสดงว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปอร์เซ็นต์เหนือกว่า มี นี่นะครับอุชิเซโตะ ห้าสิบสี่จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยคนนี้ตัวไม่สูงแต่ว่าคล่อง ก็จะมีผู้เล่นประมาณนี้นะครับสำหรับทางอาเกโอเมดิก เราก็มีราแพ็คครับคนนี้จากโปรและบอลเฟเดเรชั่น อ่าคุรุโกะ ไอ้คุรุโกะก็ทำได้ดี ก็ชนะไปนะครับสำหรับทางอาเกโอ เดี๋ยวดู เอ็น อี ซี Red Rocket ครับเปิดบ้านเอาชนะฮิซามิสึสปริงอีกครั้งสามเซตรวดทั้งสองวันเลยครับแต่ว่าวันนี้ทางหัตถยาได้ลงแทนทางอารากินะครับเหมือนกับว่าหลังๆอารากิก็จะแผ่วๆไปเหมือนกันช่วงปีสองปีนี้ ฮิรายามะ เลยลงคู่กับฮิรายามะหมายเลขแปดนี่นะครับ ฮิรายามะก็ทำได้สี่จากสิบเอ็ดคิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หัตถยาก็สี่จากสิบสองคิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนมีลงสลับหมุนเวียนกันเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเลยสำหรับแต่ละทีมนะครับอย่างกรณีแนนก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าให้หมุนเวียนผู้เล่นเพราะว่าแนนก็อายุเยอะแล้วนะครับแล้วแข่งกันสี่สิบสี่นัดหมุนกันไปหมุนอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งสกอร์นี่ก็อย่างที่เห็น ไม่ถึงกับสู้ไม่ได้นะครับว่าแต่ว่าท้ายเกมสู้ทาง เอ็น อี ซี ซึ่งนิ่งกว่าไม่ได้ซาโตะก็ยังทำได้ดีครับ อ่าวันนี้ออกขออภัยครับวันนี้ไม่ถึงกับดีมากเจ็ดจากยี่สิบสี่คิดเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รับเสิร์ฟก็ดีอยู่ แต่ว่าคิโนเอะ <laughs> คิโนเอะสำรองครับ อ่าขออภัยครับ เอ็ม บี ก็ทำได้ดี ฮิโรตะก็ไม่ถึงกับดีมากแต่นอคารอนี่ยากที่จะหยุดอยู่นะครับวันนี้เป็นนอคารอ สี่สิบหกจุดหกเจ็ด แล้วก็เจียวาน่ามิลาน่านะครับหรือเจียวาน่าเดย์สี่สิบห้าคือเมื่อวานเนี่ยสามเสาของ เอ็น อี ซี มาครบทุกคนแต่วันนี้ซาโตะไม่เล่นไม่ค่อยออก ส่วนทางฝั่งของฮิซามิสึหัวเสาอาจจะยังดูเด็กกว่านะครับเหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเขาด้วยคิตามาโดะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่านาคาจิมะ คิตามาโดะก็รับดีนะครับรับสามสิบเก้าเลยทีเดียวขณะที่ หมายเลขห้านาคาจิมะก็รับดีด้วยเปอร์เซ็นต์ตบอาจจะยังไม่สูงมาก อ่า เนี่ยนะครับผม ซามิดี้ ก็เปอร์เซ็นต์ตบดีเหมือนกัน แต่โดยรวมยังสู้ไม่ได้ ส่วนคู่พลิกของวันนี้เลยนะครับ โอ้โห ควีนซี่คาริยะเจอบวยของปีที่แล้ว Gunma กรีนวิงที่เสริมทีมได้อย่างน่ากลัวสุดๆนะครับ เป็นเจินที่ทันทุยที่วันนี้ทำได้ดีด้วย อ่าก็ต้องให้เครดิตเขานะครับ แพ้ในบ้านตัวเอง สาม อ่า หนึ่งต่อสาม แต่ละเซตอ่าก็แพ้แบบไม่ได้น่าเกลียดนะครับ แพ้สูสีเลย สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบเก้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ครับ วันนี้นุสราไม่ได้ลง อ่า นี่นะครับ คาติโน่ก็ตบไป สิบสี่ จาก สามสิบห้า คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โชเซลก็ สิบ จาก ยี่สิบ คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โยชินากะ สิบ จาก ยี่สิบเอ็ด คิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชิกิฮาระครับ สิบห้า จาก สี่สิบเอ็ด คิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวเซตยังสู้ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วโดยรวมแล้วเนี่ย ถือว่าเริ่มเริ่มทำได้ดี แต่ก็จริงๆไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะแพ้ Gunma ซึ่ง Gunma เสริมทีมดีก็จริง แต่จริงๆหลายคนก็อาจจะไม่คาดว่ามันจะขนาดนี้ ซึ่ง จริงๆเขาก็มีผู้เล่นที่น่าสนใจอยู่นะครับ ก็จะมีทาคาโซะ ซึ่งมาจาก พี เอฟ ยู คนนี้ตัวเล็กแต่กระโดดสูง แต่ว่าที่ทำแต้มสามคนเลย สาม สามประสานที่ ซื้อตัวมานะครับ เป็นตัวต่างชาติหมดเลย คือโรซันสกี้ดูนะครับ ยี่สิบเอ็ด จาก สี่สิบแปด คิดเป็น สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า แล้วก็รับเสิร์ฟเนี่ย สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด รับดีด้วยครับ นาชยาดิมิโทวาครับ คนนี้ไหลหลังไม่ต้องตามเลยครับ ตามไม่ทันมากเลย เพราะไหลหลังก้าวยาวสุดๆ สิบหก จาก ยี่สิบสอง คิดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าใครเป็นตัวแปรก็น่าจะคนนี้นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์โดดมาก แถมบล็อกได้อีกสองลูกด้วย ขณะที่ทางควีนซี่เนี่ย มีคาติโน่ที่บล็อกได้เยอะหน่อย ส่วนจันทิทันทุย โอ้โห นี่ก็ยอดเยี่ยมครับ สิบหก จาก สามสิบสี่ คิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับเสิร์ฟด้วยนะครับ มา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าที่เหลือก็เป็น local ของทาง Gunma ดูแล้ว Gunma ปีนี้น่าจะหนีบวยได้ แต่ทีมอื่น อ่าขออภัยครับ แต่ว่าทีมอื่นอย่างทาง ทางของ พี เอฟ ยู พี เอฟ ยู ก็คงไม่ถึงกับบวยนะครับ แต่ว่าอารันมาเล่เนี่ย <laughs> เสริมทีมมาดีขึ้นแต่ไม่เท่า Gunma คือ Gunma เนี่ย local ปีที่แล้วดูงองแงงนะครับ แล้วก็ เหมือนอาจจะไม่ได้ลงทุนมากแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นทีมธนาคารนะครับก็เพิ่มงบนิดนึงซื้อตัวหนักๆไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเอาแบบดิมิโทว่าดิมิโทว่าจริงๆแล้ว ก็เป็นนักกีฬาที่เก่งอาจจะอายุเยอะแล้วก็ค่าจ้างอาจจะไม่สูงมากก็ได้นะครับโรซันสกี้ ก็อาจจะพอต่อราคากันได้ ส่วนที่ทันทุยเนี่ยก็ rate น่าจะอยู่คล้ายๆใกล้ๆของเดิมหรืออาจจะน้อยลงเรียกว่าได้ผู้เล่นที่คุ้มค่าจ้างมานะครับขณะที่ควีนซี่เอาคาติโนมาเนี่ย ถ้าทางดูแล้วน่าจะแพง <laughs> โชเซลก็น่าจะระดับหนึ่งเลยทีเดียว สรุปผลวันนี้ครับอลันมาเละแพ้ฮิตาชิหนึ่งต่อสามเดนโซชนะโทเร่สามเซตรวด อากิโอชนะ พี เอฟ ยู สามต่อหนึ่ง เอ็น อี ซี ชนะสปริงสามเซตรวด Gunma ขออภัยครับควีนซี่แพ้ Gunma ไปหนึ่งต่อสามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเจอกันอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ